กลับสู่เรื่องข่าวชาวใต้ช่องแกะประเด็นนะครับจากการระบาดอย่างรวดเร็วของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับระลอกไม่นี่ส่งผลให้มีคนติดเชื้อจำนวนมากรวดเร็วขึ้นกันน้องยอม
ค่ะ
สุราษฎร์เช่นกันนะครับมีมาตรการป้องกันควบคุมเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อกับพันธุ์พืชมั่งและนำผู้ป่วยผู้สัมผัสเสี่ยงเข้าสู่การป้องกันรักษาพันธุ์พืชบางเราไปแกะประเด็นกันในเรื่องนี้กับท่านนันทวัฒน์เจริญวันครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่าวเกียงยิ่งออมครับ
ค่ะ
ครับท่านท่านรองครับตัวเลขและก็แนวโน้มยอดคนติดเชื้อโควิดของสุราษฎร์เนี่ยล่าสุดผันพรื้มั้งครับท่าน
ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะครับจนถึง ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับเรามียอดผู้ป่วยรวมแล้วนี่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสาม คนนะครับ แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว สิบหก คนนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนะครับเรามีผู้ติดเชื้อ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์การติดเชื้อนี่ค่อนข้างจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับและคาดว่าใน
อืม
หนึ่งถึงสองสัปดาห์ต่อจากนี้ก็จะยังมีผู้ติดเชื้ออยู่ในระดับสูงนะครับสาเหตุหลักๆนะครับก็เกิดจากการรวมกลุ่มต่างๆของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์งานประเพณีหรือว่าการรวมกลุ่มทำกิจกรรมนะครับการกินอาหารกับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานหรือนักเรียน
อืม
งานบุญงานศพต่างๆนะครับขาดการกำกับดูแลมาตรการให้ ในการ ดูแลเรื่องของโรคติดต่อดีๆนะครับแล้วก็ไม่ระมัดระวังตัวในการ ถอดหน้ากากในการรับประทานอาหารหรือว่าการพูดคุยโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้สถานการณ์การติดเชื้อนี้เพิ่มสูงขึ้นครับผม
อืม
ค่ะ แล้วก็นอกจากผู้ป่วยค่ะท่านยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงค่ะกลุ่มนี้ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็ต้องสังเกตอาการตัวเองกันพันธุ์พืชมั้งคะ
ครับสำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงครับถ้าเกิดว่ามีอาการนะครับอาการเจ็บคอ นะครับมีน้ำมูกปวดศีรษะนะครับมีไข้อันนี้ต้องรีบประสานทางสาธารณสุขใกล้บ้านนะครับเพื่อรับการตรวจ
ครับ
เอ ที เค ว่าได้รับเชื้อหรือไม่นะครับซึ่งถ้าเกิด ได้รับเชื้อต่างๆในทางสาธารณสุขเองก็จะ แนะนำในการดูแลนะครับอาจจะเข้าสู่การรักษา ตามโครงการหมู่บ้านบ้านอุ่นใจหรือว่าอาจจะเข้าสู่สถานบริการและอาการของผู้ป่วยครับผม
อืมนะครับ แนวทางปฏิบัติถ้าถ้าอย่างประชาชนทั่วไปที่ยังไม่เข้าค่ายผู้สัมผัสเสี่ยงเนี่ยมีมีอะไรบ้างครับท่านครับ
ที่สำคัญเลยตอนนี้นะครับก็คือการฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะ
อืม
วัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับเข็มที่สามเนี่ยเพราะว่า ผู้ที่ได้รับเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเกินสี่เดือนแล้วเนี่ยภูมิในการคุมกันหรือป้องกันจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองมาแล้วนะครับต้องรีบไปฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังนะครับตอนนี้ทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเราเปิดฉีดเข็มกระตุ้นเข็มที่สามให้แล้วนะครับ
อืม
ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือในการป้องกันดูแลตัวเองนะครับแบบขอบจักรวาลก็คือการรักษาระยะห่างการล้างมือ ที่สำคัญคือการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ
อ
ในกรณีที่ไปพื้นที่เสี่ยงมานะครับหรือว่าไปทำกิจกรรมร่วมกลุ่มที่เสี่ยงมานะครับก็ให้ตรวจ
ืม
เอ ที เค ดูนะครับว่าตัวเองได้รับ เชื้อหรือติดเชื้อบางไม้นะครับผมเพื่อจะเข้าสู่
อืม
อืม
กระบวนการการป้องกันทุกต่อไปครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้คนที่ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองค่ะทานแล้วปรากฏว่าผลเป็นบวกค่ะที่มีขั้นตอนผันพรื้ในการเข้าสู่ระบบการรักษามั้งคะ
ครับสามารถประสานงานไปยังสาธารณสุขที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบสส สาธารณสุขอำเภอนะครับหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดนะครับโดยเฉพาะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย สามารถประสานไปแล้วเขาจะมีข้อแนะนำตามรายละเอียดต่างๆแนะนำในการเข้ารักษาต่อได้นะครับก็คือหมายเลขนะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ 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 แปด สาม เจ็ด อีกหนึ่งหมายเลขครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สามนะครับจะมีเจ้าที่รับสายและแนะนำหากท่านตรวจ เอ ที เค เจอแล้วท่านจะสบายดีได้ ในในที่ใกล้บ้านท่านมากที่สุดนะครับ
ครับ
แต่หากว่าท่านมีอาการรุนแรงหรือว่าฉุกเฉินแล้วเนี่ยสามารถใช้โทรศัพท์ติดต่อหนึ่งหกเก้าได้ครับสายด่วนก็จะมาจะมาดูแลและให้บริการท่านครับ
ครับท่านครับปัจจุบันนี้ติดกันไหนนะท่านนะอ่าแล้วก็แน่นอนครับแล้วก็มีมีเยอะด้วยเป็นคลัสเตอร์ด้วยตอนนี้จังหวัดเนี่ยมีแผนมีการยกระดับ
ครับผม
มาตรการในการป้องกันผันพืชมั่งครับ
ในเรื่องของมาตรการตรงนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ได้ยกระดับการเตือนภัยจากระดับสามไประดับสี่ทั่วประเทศแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับงดเข้าสถานที่เสี่ยง งดดื่มสุราในร้านนะครับแล้วก็
อืม
การเข้าไปที่มีคนแออัดมากๆนะครับ การทำกิจกรรมร่วมกลุ่มต่างๆงดได้ก็ให้งดนะครับแล้วก็ให้ทำงานที่บ้าน ในส่วนของสุราษฎร์ธานีเองนะครับได้มีมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในการยกเลิกในการอนุญาตให้มีการแข่งขันชกมวยชนไก่กัดปลา
อืม
ชนโคนะครับแข่งนกต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ต้องยกเลิกอนุญาตไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะกลับคืนมาสู่ปกติ ส่วนการร่วมกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมงานประเพณีงานแสดงสินค้านะครับตอนนี้ไม่เกินสองร้อยคนเนี่ยต้องขออนุญาตกับ
ครับ
อืม
คณะ
อืม
ค่ะ
กรรมการควบคุมโรคติดต่อของอำเภอทุกครั้งนะครับที่จัดงานแต่ถ้าเกิดว่ามากกว่าห้าร้อยนะครับจะต้องขออนุญาตต่อ กรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดนะครับในส่วนพื้นที่เกาะนะครับ จะได้รับอนุโลมมากขึ้นก็คือถ้าตั้งแต่สองร้อยขึ้นเนี่ยต้องขออนุญาตจากอำเภอนะครับแต่ถ้าห้าร้อยเนี่ยขออนุญาตจากจังหวัดนะครับ
อืม
อืมก็ต้องติดตามอันนี้คือมาตรการล่าสุดของทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะทีนี้ตอนนี้ประชาชนหลายคนเริ่มมีความเข้าใจกันแล้วค่ะว่าถ้าเราติดเชื้อเป็นผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยก็สามารถรักษาตัวได้ที่บ้านแต่ว่าในส่วนของศูนย์พักคอยหรือว่า ซี ไอ ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถจะกักตัวที่บ้านที่หอพักได้เนี่ยค่ะเรามีการเตรียมตรงนี้ผันพรื้มั้งคะท่าน
ครับ
ครับจากจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นนะครับและกลุ่มเสี่ยงที่มากขึ้นเนี่ยทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดนะครับก็ได้คุยกับทางกรรมการควบคุมโรคติดต่ออำเภอนะครับในหลายๆอำเภอเห็นความสำคัญตรงนี้ครับก็เลยมีการเตรียมการนะครับในอำเภอบางอำเภอก็เปิดแล้วนะครับในเรื่องของ ศูนย์พักคอยผู้ป่วยนะครับกรณีที่มีผู้ป่วยมากนะครับเช่นบ้านเต่าทุนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอเกาะสมุยนะครับซึ่งมีการเพิ่มจำนวนของผู้ป่วยมากขึ้นเนี่ยทางทางอำเภอเนี่ยก็ได้เตรียมสถานที่ในการเป็นศูนย์พักคอยไว้ รอที่จะสามารถส่งผู้ป่วยเข้าสู่สถานพยาบาลได้ครับซึ่ง ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็แจ้งว่าทุกโรงพยาบาลครับยังมีเตียงพอจะรองรับผู้ป่วยกรณีที่เป็นผู้ป่วยสีแดงหรือว่าผู้ป่วยสีเหลืองที่มีอาการได้ครับ
อืม อืมนะครับ ไปด้านก็โรงเรียนกันบ้างครับท่านครับด้านการเปิดเรียนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงผันพืชบ้างครับตอนนี้โรงเรียนแต่ละแห่ง
ครับในปัจจุบันนี้นะครับโรงเรียนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะครับซึ่ง
อืม
ในโรงเรียนต่างๆนะครับจะมีมาตรการในการดูแลในการป้องกันและก็มีแผนเผชิญเหตุหากกรณีพบนักเรียนติดเชื้อนะครับซึ่ง จากการออกไปตรวจติดตามนะครับทุกโรงเรียนเนี่ยมีการปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดีนะครับก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองนะครับและส่ง บุตรหลานเข้าเรียนระบบออนไซต์นะครับจะมีโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับที่ยัง มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์เป็นหลักอยู่นะครับเนื่องจากว่าผู้ปกครองก็ยังไม่มีความมั่นใจนะครับแล้วก็ ก็ไม่ได้ส่งลูกหลานเข้าเรียนในระบบออนไซต์นะครับก็ฝากทางผู้ปกครองว่าหากลูกหลานของท่านนะครับอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมีการระบาดของเชื้อนะครับก็ค่อยประสานทางโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหลานท่านอยู่ที่บ้านนะครับเรียนในระบบออนไลน์หรือว่าระบบ on hand นะครับเพื่อจะไม่มีการนำเอาเชื้อเข้าไปสู่โรงเรียนนะครับ
อืม
ซึ่งคาดว่า ทาง โรงเรียนต่างๆนะครับที่ปฏิบัติอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นไปตาม คณะกรรมการควบคุมโรคนะครับที่ได้ไปแนะนำในการดำเนินการต่างๆทำให้การแพร่ระบาดในโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับมีน้อยมากครับ
อืมครับท่านครับทีนี้ที่หน้าบางเวิร์ดช่วงนี้เด็กกำลังจะเข้าหมอหนึ่งหมอสี่เนี่ยต้องสอบข้าวด้วยเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ผันพืชบ้างครับ
ครับมีทุกโรงเรียนนะครับมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของมหนึ่งมสี่และทาง กรรมการคุมโรคติดต่อเองนะครับของจังหวัดเองก็ได้ประชุมในเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็มีมีการกำหนดมาตรการร่วมกับทาง
อืม
ศึกษาธิการจังหวัดในการดูแลในการที่ให้น้องๆสามารถดำเนินการสอบได้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสอบ ห้องพิเศษหรือต่างๆซึ่งทางศึกษาธิการจังหวัดกำลังวางแผนในการที่จะอำนวยความสะดวกกรณีน้องๆได้รับเชื้อนะครับสามารถที่ทำการสอบเข้าเรียนต่อได้ครับผม
อืมนะครับ
อืม อันนี้คือการเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของวัคซีนตอนนี้ของน้องๆค่ะถือว่าภาพรวมเป็นที่น่าพอใจไหมคะท่าน
สำหรับวัคซีนนะครับเ เราเริ่มฉีดให้กับเด็กมาหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ในตอนนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับได้กระจายวัคซีนไปสู่อำเภอต่างๆแล้ว นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับเพื่อไปติดตามเรื่องโควิดเนี่ยก็พบว่าได้เริ่มฉีดไปแล้วนะครับซึ่งได้รับไป พันว่าพันว่า
อ
ค่ะ
คนนะครับซึ่งทางการดำเนินการฉีดเนี่ยทางอำเภอจะประสานไปยังโรงเรียนนะครับโดยบอกยอดจำนวนวัคซีนที่ได้รับแล้วให้ทางโรงเรียนเนี่ยพิจารณาคัดเลือกเด็กนักเรียนที่ทางผู้ปกครองสมัครใจให้ฉีดนะครับซึ่งก็ทราบว่าบางส่วน
ืม
ซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับก็ยังไม่มั่นใจและก็ไม่ให้ฉีดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยินยอมให้บุตรหลานได้ฉีดวัคซีน สำหรับการฉีดวัคซีน ที่ได้รับไปแล้วเนี่ยครับวันนี้ก็จะครบตามกำหนดนะครับที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้กระจายไปในโรงเรียนต่างๆนะครับก็รอว่า ทางกระทรวงจะส่งวัคซีนสำหรับเด็กมาให้อีกเมื่อไรก็จะได้แจ้งให้ทาง ทุกโรงเรียนนะครับได้แจ้งกรรมการควบคุมโรคอำเภอเพื่อกำหนดจุดฉีดและกำหนดวันเวลาให้ตรงนี้ครับผม
ค่ะ
ครับสุดท้ายครับท่านครับอยากให้ท่านได้คว้าถึงพี่น้องประชาชนนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดนะครับและการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมกับเช่นกันท่านครับ
ครับก็ที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนนี่จะช่วยให้ ความรุนแรงของโรคนะครับลดน้อยลงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ฉีดเข็มหนึ่ง นะครับหรือว่ายังฉีดไม่ครบเข็มสองต่างๆนะครับก็ให้ ไป เร่งรัดในการฉีดได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับแล้วก็เปิดการฉีดอยู่ส่วนการฉีดกระตุ้นเข็มสามนะครับถือว่ามีความสำคัญนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่รับวัคซีนมาแล้วถึงต้องเข็มแล้วก็ให้ไปฉีดกระตุ้นเข็มสามนะครับ การที่จะเข้าไปยังสถานที่เสี่ยงต่างๆนะครับที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกแออัดต่างๆก็งดในช่วงนี้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อ ที่สำคัญคือการดูแลตัวเองนะครับออกจากบ้านทุกครั้งนะครับต้องให้สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็มันล้างมือนะครับการทำกิจกรรมส่วนรวมตอนนี้งดกันไปก่อนนะครับสักสิบสี่วันนะเพื่องดการแพร่ระบาดเชื้อนะครับที่สำคัญอีกการหนึ่งคือกรณีที่ท่านไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
กรุณาอย่าปกปิดข้อมูลนะครับว่าท่านเป็น
อืม
อืม
กลุ่มเสี่ยงหรือว่าท่านไปอยู่ใน กิจกรรมที่มีการเสี่ยงมาแล้วนะครับเพราะว่าในการพูดคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ถ้าเกิดว่าท่านปกปิดข้อมูลเนี่ยเมื่อ เมื่อท่านเป็นได้รับเชื้อมาเนี่ยจะทำให้บุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับจะต้องถูกกักตัวทำให้การให้การบริการการรักษาเป็นไปด้วยความลำบากขาดเจ้าหน้าที่นะครับก็ฝากผมในพี่น้องที่ไปพบแพทย์ด้วยครับผม
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองมากนะครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับท่านรองครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านธวัชเจริญวันรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ข้อมูลอย่างชัดเจนครับน้องยิ่งออม
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่น้องประชาชนก็ปฏิบัติตามมาตรการการสุราษฎร์ธานีมีการยกระดับกันแล้ว รวมไปถึงดูแลตัวเอง แล้วก็ฉีดวัคซีนกันกันค่ะ